พระรูปหนึ่งหายตัวไปกลางป่า เด็กๆหลายคนกลับพบความจริงที่น่าสะพรึง ในสวนวัดยังมีพันธนาการโบราณซ่อนอยู่ เมื่อเสียงระฆังดังขึ้น ใครกันแน่คือผู้สืบทอดความลับมืดที่ไม่มีใครรู้ ในยามเช้าตรู่อากาศเย็นชื้นปกคลุมไปทั่วบริเวณวัดเงาไม้จากต้นโพใหญ่ทอดยาวลงบนลานหินพระรูปหนึ่งเดินถือขันใส่อาหารที่เหลือจากบิณฑบาตท่านมีเมตตาต่อสัตว์เสมอโดยเฉพาะบรรดาหมาจรจัดที่อาศัยอยู่ตามซอกมุมของวัดทุกวันท่านจะนำข้าวก้นบาตรมาแบ่งให้พวกมันได้กินอิ่มท้องและเฝ้าวัดไปในตัว เช้าวันนั้นก็เหมือนทุกวันพระรูปนั้นนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ตักอาหารจากขันแล้วค่อยๆวางลงบนใบตองเสียงหมาเห่าและหอนดังขึ้นก่อนที่พวกมันจะวิ่งกรูเข้ามาหา ร่างของท่านเต็มไปด้วยรอยข่วนจากหลายครั้งที่หมาจรเล่นซนแต่แววตาของท่านยังคงเปี่ยมด้วยเมตตา แต่แล้วสิ่งผิดปกติก็เกิดขึ้นขณะที่หมาจรหลายตัวกำลังแย่งอาหารทันใดนั้นกลับมีเสียงครางต่ำๆดังออกมาจากแนวป่าหลังวัดหมาจรทุกตัวหยุดเคลื่อนไหวพร้อมกันพวกมันหันไปจ้องมองในทิศเดียวกันหูตั้งตรงขนชี้ฟูและส่งเสียงครางอย่างหวาดกลัว พระรูปนั้นชะงักเล็กน้อยท่านลุกขึ้นและมองตามสายตาของหมาเงาดำใหญ่คล้ายสัตว์บางอย่างขยับอยู่ในพงหญ้าท่านคิดว่าอาจเป็นหมาป่าหรือไม่ก็สัตว์ป่าหลงมาจึงก้าวเข้าไปช้าๆด้วยความอยากรู้ แต่ไม่ทันจะได้ทำอะไรร่างท่านก็ถูกแรงมหาศาลกระชากหายเข้าไปในความมืดของป่าเสียงสวดมนต์ที่ท่านกำลังท่องค้างไว้ขาดหายไปกระทันหันเหลือเพียงเสียงหมาหอนก้องกังวานก้องไปทั่วสวนวัด หลายวันผ่านไปพระรูปนั้นก็ยังไม่กลับมาชาวบ้านที่มาทำบุญต่างซุบซิบกันถึงเรื่องนี้บ้างว่าเป็นวิญญาณเฝ้าสวนวัดบ้างว่าเป็นเจ้าที่ที่ไม่พอใจ เพราะที่ตรงนั้นเคยเป็นสุสานเก่าหลายคนที่เคยเดินผ่านแนวป่าหลังวัดยืนยันว่าได้ยินเสียงสวดมนต์แว่วออกมาจากในความมืดราวกับพระรูปนั้นยังอยู่ที่นั่นแต่ไม่อาจกลับออกมาได้ หลายวันผ่านไปพระรูปนั้นก็ยังไม่กลับมาชาวบ้านที่มาทำบุญต่างซุบซิบกันถึงเรื่องนี้บ้างว่าเป็นวิญญาณเฝ้าสวนวัดบ้างว่าเป็นเจ้าที่ที่ไม่พอใจ เพราะที่ตรงนั้นเคยเป็นสุสานเก่าหลายคนที่เคยเดินผ่านแนวป่าหลังวัดยืนยันว่าได้ยินเสียงสวดมนต์แว่วออกมาจากในความมืดราวกับพระรูปนั้นยังอยู่ที่นั่นแต่ไม่อาจกลับออกมาได้ จนกระทั่งคืนหนึ่งขณะที่ฝนโปรยลงมาเบาๆชาวบ้านกลุ่มหนึ่งซึ่งมีความกล้าหาญตัดสินใจจุดตะเกียงและพากันเข้าไปสำรวจในสวนวัดพวกเขาเดินผ่านทางดินที่เต็มไปด้วยรากไม้คดเคี้ยวทุกก้าวที่เหยียบลงไปเหมือนจะมีเสียงกระซิบแผ่วเบาเล็ดลอดจากใต้ดินเสียงนั้นไม่ใช่ภาษามนุษย์แต่กลับฟังดูคล้ายสวดมนต์เป็นทำนองโบราณ หมาจรหลายตัวที่เคยวิ่งตามพระกลับเดินนำหน้าพวกเขาเข้าไปอย่างเงียบเชียบราวกับรู้เส้นทางลึกลับเสียงเห่าหอนค่อยๆเบาลงเหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านยอดไม้จู่ๆพวกเขาก็พบกับซุ้มประตูหินเก่าแก่ที่ถูกเถาวัลย์ปกคลุมไม่มีใครเคยเห็นว่ามันมีอยู่ในสวนวัดมาก่อนประตูนั้นเย็นยะเยือกแม้ไฟตะเกียงจะส่องอยู่ตรงหน้าแต่เงาดำกลับหนาทึบยิ่งกว่าเดิม ชาวบ้านคนหนึ่งใจกล้าลองเกื้อมือไปแต่ทันใดนั้นเสียงหมาจรก็พร้อมใจกันส่งเสียงหอนดังสนั่นก่อนที่ประตูหินจะเปิดออกช้าๆเผยให้เห็นเส้นทางมืดที่ทอดลึกเข้าไปในป่ากลิ่นธูปเก่าๆและกลิ่นอับชื้นคลุ้งออกมาราวกับมีวิหารลึกลับซ่อนอยู่ภายใน ChatGPT said ชาวบ้านจ้องมองเข้าไปในความมืดที่ทอดยาวร่างกายของแต่ละคนเริ่มสั่นสะท้านโดยไม่รู้ตัวแต่หมาจรกลับเดินเข้าไปทีละตัวราวกับมีใครบางอย่างเรียกพวกมันอยู่ในนั้นเสียงหอนสอดประสานเป็นทำนองประหลาดจนขนลุกไปทั้งร่าง เมื่อทุกคนก้าวข้ามผ่านประตูหินความรู้สึกก็เปลี่ยนไปทันทีอากาศเย็นจัดจนหายใจเห็นเป็นควันทั้งที่ภายนอกอากาศยังอุ่นตามฤดูกาลต้นไม้ภายในป่าดูแปลกตากิ่งก้านคดเคี้ยวเหมือนแขนมนุษย์ที่เกื้อมออกมาจากผู้บุกรุกพื้นดินเต็มไปด้วยรากไม้ที่สานกันแน่นราวกับใยแมงมุม ชาวบ้านคนหนึ่งตะโกนขึ้นเบาๆฟังสิเสียงสวดมนต์ ทุกคนหยุดนิ่งและตั้งใจฟังเสียงสวดนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆมันคือเสียงของพระรูปที่หายตัวไปทำนองสวดเต็มไปด้วยความเศร้าและทุกข์ทรมานไม่เหมือนเสียงสวดเพื่อปลดปล่อยแต่คล้ายการสวดเพื่อพันธนาการบางสิ่ง หมาจรทั้งหมดนั่งเรียงเป็นแถวอยู่หน้าทางเดินลึกสุดของป่าดวงตาของพวกมันสะท้อนแสงตะเกียงเป็นสีแดงเข้มไม่เหมือนหมาธรรมดาอีกต่อไป ทันใดนั้นพื้นดินก็สั่นสะเทือนเบาๆประตูหินด้านหลังค่อยๆปิดลงเองเสียงดังครืนนนก้องสะท้อนทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในแดนต้องห้ามที่ไม่อาจหนีออกไปได้อีก แล้วแสงสลัวจากตะเกียงก็เผยให้เห็นโครงสร้างเก่าแก่คล้ายวิหารหินที่ทรุดโทรมอยู่กลางป่าบนผนังมีอักขระโบราณสลักไว้เต็มไปหมดและตรงกลางวิหารนั้น มีพระรูปที่หายไปนั่งหลับตาอยู่ในท่าขัดสมาธิแต่ใบหน้าซีดเผือดเหมือนไม่มีลมหายใจริมฝีปากยังขยับสวดคาถาไม่หยุด เสียงหนึ่งดังก้องขึ้นในหัวของทุกคนอย่าเรียกเขากลับ ทันใดนั้นแสงตะเกียงที่ถืออยู่ก็กระพริบแรงเหมือนจะดับไฟสว่างเพียงเล็กน้อยเผยให้เห็นผนังวิหารที่เต็มไปด้วยเงาดำซึ่งเคลื่อนไหวไปมาทั้งที่ไม่มีแสงใดส่องมาจากภายนอกเงาเหล่านั้นยืดหดรูปร่างบิดเบี้ยวคล้ายจะพยายามเลื้อยเข้ามาหาผู้บุกรุก เสียงสวดมนต์จากพระที่นั่งขัดสมาธิอยู่กลางวิหารดังชัดเจนขึ้นราวกับเขากำลังต่อสู้กับบางสิ่งทุกครั้งที่เสียงสวดขาดห้วงเงาดำก็จะเคลื่อนไหวรุนแรงมากขึ้นเสียงหมาจรที่นั่งล้อมอยู่รอบวิหารเริ่มหอนพร้อมกันเป็นเสียงต่ำทุ้มฟังคล้ายบทสวดโบราณที่แทรกเข้ามาเสริมพระรูปนั้น หนึ่งในชาวบ้านที่ใจกล้าที่สุดก้าวเข้าไปใกล้พลันรู้สึกว่าพื้นดินใต้ฝ่าเท้าเต้นเป็นจังหวะเหมือนหัวใจของใครบางคนเขาเงยหน้ามองผนังด้านในเห็นเป็นภาพวาดโบราณเล่าเรื่องชายผู้หนึ่งที่ถูกเลือกให้เป็นเครื่องบูชาเพื่อกักขังสิ่งชั่วร้ายเอาไว้ใต้สวนวัด จู่ๆพระรูปที่นั่งอยู่ก็ลืมตาขึ้นดวงตานั้นมืดสนิทไม่มีแววของมนุษย์หลงเหลืออยู่เสียงสวดขาดหายไปชั่วขณะก่อนริมฝีปากจะแสยยิ้มช้าๆแล้วเปล่งเสียงที่ไม่ใช่เสียงของพระแต่เป็นเสียงทุ้มต่ำก้องสะท้อนพวกเจ้าไม่ควรเข้ามาที่นี่ เงาดำรอบวิหารเริ่มรวมตัวกันเป็นรูปร่างคล้ายสัตว์ขนาดใหญ่ร่างนั้นสูงตระหง่านจนแตะเพดานแสงตะเกียงทุกดวงดับสนิทเหลือเพียงดวงตาสีแดงฉานนับสิบคู่ที่ลอยอยู่กลางความมืด เสียงหอนของหมาจรเปลี่ยนเป็นเสียงคำรามดังก้องร่างของพวกมันเริ่มบิดเบี้ยวบางตัวสูงใหญ่บางตัวมีเขี้ยวยาวกว่าปกติเหมือนกำลังเผยร่างที่แท้จริงออกมาชาวบ้านที่เข้าไปต่างถอยหลังด้วยความหวาดกลัวแต่ประตูหินด้านหลังกลับปิดแน่นสนิทไม่มีทางออกอีกแล้วและในห้วงวินาทีนั้นเสียงกระซิบก็แผ่วเบาเข้ามาในหัวของทุกคนพระรูปนั้นถูกเลือกให้สืบทอดพันธนาการแทนผู้ก่อนหน้าหากการสวดหยุดลงสิ่งที่กักขังไว้จะเป็นอิสระและพวกเจ้าทุกคนจะไม่มีวันได้ออกไป ChatGPT เสียงสวดมนต์ของพระที่เคยนั่งนิ่งเงียบอยู่กลางวิหารพลันแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องสั้นๆก่อนจะกลับมาสวดต่ออย่างเร่งรีบเหมือนกำลังยื้อบางสิ่งเอาไว้ไม่ให้หลุดออกมาเงาดำที่รวมตัวเป็นรูปร่างสัตว์ใหญ่เริ่มขยายปีกออกร่างกายบิดเบี้ยวเต็มไปด้วยควันดำที่หนาทึบดวงตาสีแดงหลายคู่จ้องมองชาวบ้านทีละคนเหมือนเลือกเหยื่อ หนึ่งในชาวบ้านล้มลงกับพื้นทันทีร้องด้วยความเจ็บปวดเมื่อเงาดำเส้นหนึ่งพุ่งเข้าร่างเสียงหัวเราะปีศาจดังสะท้อนออกมาจากลำคอของเขาร่างกายบิดงอแขนขากระตุกก่อนเขาจะค่อยๆเงยหน้าขึ้นดวงตากลายเป็นสีดำสนิทเขาต้องการเลือดใหม่ ต้องการร่างใหม่ เสียงแหบต่ำพูดออกมาจากปากของชาวบ้านคนนั้นหมาจรที่แปรสภาพเริ่มล้อมรอบวิหารเสียงคำรามประสานกับเสียงสวดมนต์ที่ยังดังไม่หยุดบรรยากาศรอบข้างหนาวเหน็บเหมือนถูกดูดพลังชีวิตออกไปทุกลมหายใจ ชาวบ้านที่เหลือเริ่มแตกตื่นบางคนวิ่งไปเขย่าประตูหินพยายามเปิดออกแต่ประตูกลับแข็งราวกับถูกปิดผนึกไว้จากอีกโลกหนึ่งเลือดไหลซึมออกจากร่องหินคล้ายเส้นลายยันที่ค่อยๆเรืองแสงแดงสด พระรูปนั้นลืมตาขึ้นอีกครั้งน้ำตาไหลออกมาเป็นสายเลือดออกไปออกไปก่อนที่มันจะสาย เสียงนั้นไม่ใช่คำสั่งแต่เป็นการวิงวอนสุดท้ายแต่ชาวบ้านรู้ดีว่าประตูปิดตายแล้ว ทันใดนั้นเงาดำยักษ์กลางวิหารเปล่งเสียงคำรามดังก้องจนผนังสั่นสะเทือนอักขระบนผนังเริ่มแตกทีละตัวตัวเสียงแตกดังแกรกๆเหมือนโซ่พันธนาการที่ขาดออกไปทีละเส้นทุกคนรู้ในทันทีว่าบางสิ่งที่ถูกกักขังมานานกำลังจะเป็นอิสระ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งในหัวของทุกคน ถ้าไม่มีผู้สืบทอดพันธนาการจะขาดและที่นี่จะกลายเป็นแดนของเรา หมาจรตัวหนึ่งกระโจนเข้าหาชาวบ้านที่อยู่ใกล้สุดเขาล้มลงพร้อมเสียงกรีดร้องที่สะท้อนก้องไปทั้งวิหารเลือดกระเซ็นบนผนังที่สลักยันและแสงสีแดงยิ่งเรืองขึ้นกว่าเดิมเงาดำหัวเราะดังก้องราวกับพิธีบูชาได้เริ่มขึ้นแล้ว เสียงหัวเราะต่ำก้องสะท้อนจากเงาดำยักษ์กลางวิหารมันก้าวออกมาทีละก้าวร่างกายเต็มไปด้วยเงาควันหนาทึบแต่โครงร่างคล้ายสัตว์ผสมระหว่างคนกับหมาดวงตาแดงฉานมากกว่า10คู่จ้องไปทุกทิศทางพลังงานมืดที่แผ่ออกมาทำให้ต้นไม้แห้งกรอบในพริบตา พระที่ถูกกักขังอยู่กลางวิหารสั่นสะท้านเสียงสวดเริ่มขาดช่วงไม่ อย่าให้มันออกมา ท่านตะโกนสุดเสียงก่อนจะกัดฟันสวดมนต์ต่ออย่างหมดแรงเลือดเริ่มทะลักออกจากปากและจมูก เงาดำไม่หยุดมันยื่นแขนยาวที่เต็มไปด้วยกรงเล็บออกมาคว้าชาวบ้านคนหนึ่งร่างนั้นถูกยกขึ้นสูงแล้วฉีกออกกลางอากาศเลือดสาดกระเซ็นลงบนพื้นหินที่มีอักขระโบราณทันทีอักขระบางส่วนเปล่งแสงสีแดงสว่างจ้าเหมือนกำลังตื่นขึ้น หมาจรทั้งหมดเห่าหอนประสานกันอย่างโหยหวนแต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงธรรมดาหากเป็นเสียงที่สั่นสะเทือนวิหารทั้งหลังจังหวะนั้นเองเงาดำบางส่วนที่แตกตัวออกจากร่างยักษ์ย้ายพุ่งเข้าครอบคลุมหมาจรทีละตัวก่อนที่พวกมันจะเปลี่ยนร่างใหญ่โตขึ้นกลายเป็นสัตว์ปีศาจที่มีเขี้ยวยาวและตาแดงสว่าง ชาวบ้านที่เหลือตะโกนด้วยความหวาดกลัววิ่งหนีวนไปรอบวิหารแต่ไม่เจอทางออกประตูหินปิดตายสนิทและเสียงในหัวของพวกเขาก็ดังก้องขึ้นมาอีกครั้งผู้ใดจะยอมแทนที่เขาผนึกถึงจะคงอยู่ต่อไป พระรูปนั้นหันมามองด้วยสายตาเปื้อนน้ำตาเลือดแดงไหลรินถ้าไม่มีใครสืบต่อทุกสิ่งในโลกภายนอกจะถูกกลืนกินเสียงของท่านแผ่วเบาเหมือนคนใกล้หมดแรง ชาวบ้านต่างมองหน้ากันดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและสิ้นหวังไม่มีใครกล้าเอ่ยปากอาสาจู่ๆแสงตะเกียงสุดท้ายก็ดับลงความมืดสนิทเข้าปกคลุมทั่ววิหารเหลือเพียงดวงตาปีศาจนับสิบคู่ที่ลอยอยู่รอบตัว แล้วเสียง ChatGPT เซความมืดหนาทึบรอบวิหารเริ่มบีบคั้นทุกลมหายใจชาวบ้านบางคนถึงกับทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลด้วยความหวาดกลัวเสียงหัวเราะต่ำของเงาดำยักย้ายดังก้องจนพื้นสั่นสะเทือน ทันใดนั้นชายชราผู้หนึ่งในกลุ่มชาวบ้านก้าวออกมาเขาคือคนเฒ่าที่เคยเตือนทุกคนไม่ให้เข้ามาในสวนวัดตั้งแต่แรกเขายกมือสั่นๆพนมขึ้นแล้วตะโกนด้วยเสียงสั่นเครือถ้ามันต้องการผู้สืบทอดข้ายอม ทันทีที่คำพูดสิ้นสุดเงาดำทั้งหลายหยุดเคลื่อนไหวดวงตาสีแดงฉานทั้งหมดหันไปมองเขาพร้อมกันพระที่นั่งสวดอยู่กลางวิหารเบิกตากว้างเลือดที่ไหลออกจากตาหยดลงบนพื้นหินไม่ อย่าทำแบบนั้นเจ้าจะติดอยู่ที่นี่ตลอดไป ชายชรายิ้มบางๆแม้แววตาจะเต็มไปด้วยความเศร้าชีวิตของข้าเหลือไม่นานแล้วถ้าการเสียสละของข้าจะช่วยไม่ให้ลูกหลานต้องเผชิญกับมันก็ให้เป็นเช่นนั้น เงาดำยักย้ายก้าวมาหาร่างสูงตระหง่านโอบล้อมชายชราไว้เงาดำแทรกเข้าสู่ร่างของเขาช้าๆเสียงร้องเจ็บปวดดังก้องแต่เขายังคงพนมมือสวดมนต์ต่อจนเสียงสุดท้ายขาดห้วงชั่วขณะนั้นแสงสีทองสว่างพุ่งออกมาจากพื้นวิหารอักขระโบราณทั้งหมดเปล่งแสงราวกับไฟลุกเงาดำยักย้ายส่งเสียงคำรามโยนราวกับถูกดึงกลับเข้าไปในพันธนาการใหม่ร่างหมาจรปีศาจที่ล้อมรอบกรีดร้องทีละตัวก่อนจะสลายหายไปกับความมืดพระที่เคยนั่งสวดมนต์อยู่ค่อยๆล้มลงกับพื้นรอยยิ้มผ่อนคลายปรากฏบนใบหน้าก่อนที่ดวงตาจะปิดลงอย่างสงบส่วนชายชราที่อาสาแทนที่ร่างของเขากลายเป็นรูปสลักหินตรงกลางวิหารนั่งขัดสมาธิแทนพระรูปนั้นในทันทีใบหน้ามีหยดน้ำตาหินไหลรินนิ่งค้างอยู่ เสียงกระซิบสุดท้ายดังสะท้อนพันธนาการเริ่มใหม่อีกครั้งตราบใดที่ยังมีผู้สืบทอดวิญญาณแห่งสวนวัดจะไม่ตื่นขึ้นประตูหินค่อยๆเปิดออกชาวบ้านที่เหลือวิ่งหนีออกมาด้วยหัวใจเต้นระรัวเมื่อหันกลับไปมองวิหารและประตูหินหายไปเหลือเพียงแนวป่าธรรมดาที่เงียบสงัดราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ทุกคนรู้ดีว่าข้างในนั้นยังคงมีใครบางคนเฝ้าสวดมนต์อยู่ในความมืดตลอดกาลเพื่อกักขังสิ่งที่ไม่ควรถูกปลดปล่อย ChatGPT เซหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปหลายปีหมู่บ้านก็กลับมาสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่คนเฒ่าคนแก่ยังคงเล่าขานเรื่องพระที่หายไปและชายชราผู้เสียสละให้ลูกหลานฟังทุกครั้งที่ใครเดินเข้าใกล้สวนวัดยามค่ำคืนมักจะได้ยินเสียงสวดมนต์แผ่วเบาออยมากับสายลมเหมือนเสียงที่ไม่เคยหยุดเด็กๆรุ่นใหม่บางคนไม่เชื่อเรื่องเล่าของผู้ใหญ่พวกเขาหัวเราะเยาะและคิดว่าเป็นเพียงนิทานหลอกเด็กเพื่อกันไม่ให้เข้าป่าแต่มีอยู่คืนหนึ่งเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งแอบท้าทายกันว่าจะไปพิสูจน์ในสวนวัดหลังพระอาทิตย์ตกพวกเขาถือไฟฉายและโทรศัพท์มือถือเดินเข้าไปในแนวป่าต้นไม้สูงใหญ่ทอดเงามืดลงมาปกคลุมเสียงแมลงกลางคืนดังระงมแต่กลับแผ่วลงทุกครั้งที่พวกเขาก้าวลึกเข้าไปราวกับธรรมชาติทั้งป่ากำลังเงียบฟังพวกเขา ไม่นานนักเด็กหนุ่มคนหนึ่งก็หยุดกึกได้ยินไหม เสียงสวดมนต์ทุกคนหันมองหน้ากันเสียงนั้นเบามากแต่ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นแค่จินตนาการมันเป็นเสียงสวดเก่าแก่เสียงเดียวกับที่ชาวบ้านรุ่นก่อนเคยเล่าไว้ เมื่อพวกเขาเดินต่อไปก็พบซุ้มประตูหินโบราณที่ถูกเถาวัลย์ปกคลุมแม้จะไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนแต่มันกลับปรากฏอยู่ตรงหน้าเหมือนรอให้พวกเขาเจอพวกเขาหัวเราะด้วยความตื่นเต้นคิดว่าเจอของจริงสำหรับถ่ายคลิปลงโซเชียลแต่ทันทีที่คนแรกก้าวเข้าไปในซุ้มประตูบรรยากาศก็เปลี่ยนไปอากาศหนาวเย็นจัดจนลมหายใจกลายเป็นไอเสียงแมลงทั้งหมดหายไปเหลือเพียงเสียงสวดมนต์ที่ดังขึ้นเรื่อยๆไฟฉายส่องไปข้างหน้าเผยให้เห็นวิหารหินโบราณตั้งอยู่กลางความมืดเถาวัลย์แห้งพันรอบกำแพงและตรงกลางนั้นมีก้อนหินสลักเป็นรูปชายชรานั่งขัดสมาธิน้ำตาหินไหลลงจากใบหน้าไม่ขาดสาย เด็กหนุ่มทุกคนเงียบกริบหัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุแล้วทันใดนั้นเองเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นในหัวของพวกเขาผู้สืบทอดกำลังอ่อนแรง ChatGPT เซเสียงกระซิบยังคงดังซ้ำในหัวของเด็กวัยรุ่นทุกคนผู้สืบทอดกำลังอ่อนแรงทำให้บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ไม่อาจอธิบายได้ไฟฉายที่ถืออยู่เริ่มกระพริบแรงๆราวกับมีบางสิ่งรบกวนพอแสงสว่างส่องไปยังรูปสลักหินของชายชราทุกคนก็เห็นรอยแตกร้าวเล็กๆเริ่มปรากฏขึ้นตามลำตัวหินเสียงสวดมนต์ที่เคยดังแผ่วกลับสะดุดขาดห้วงเหมือนกำลังจะหยุดเสียงหมาหอนจากที่ไกลๆก็ดังขึ้นพร้อมกันราวกับตอบสนองต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่มันเรื่องจริงเหรอวะเด็กหนุ่มคนหนึ่งพึมพำมือสั่นจนทำไฟฉายตกลงพื้นทันใดนั้นเงาดำเส้นยาวพุ่งออกมาจากรอยร้าวบนรูปสลักร่างเงานั้นกวัดแกว่งไปมาเหมือนงูขนาดใหญ่ก่อนจะเลื้อยเข้าล้อมพวกเด็กๆทีละคนอากาศเย็นจัดราวกับเลือดในกายถูกดูดออกไป เสียงหัวเราะต่ำดังขึ้นจากทุกทิศทางผู้ใดจะเป็นคนต่อไปเด็กสาวคนหนึ่งในกลุ่มกรีดร้องสุดเสียงรีบวิ่งหนีไปทางประตูหินแต่เมื่อไฟฉายส่องไปประตูที่เคยเข้ามากลับหายไปเหลือเพียงกำแพงหินสูงมืดทึบเหมือนพวกเขาอยู่ในอีกโลกหนึ่งรูปสลักชายชราเริ่มสั่นสะเทือนแสงสีแดงแทรกออกมาตามรอยร้าวเสียงสวดมนต์สุดท้ายขาดหายไปเงียบงันอย่างน่าสะพรึงกลัวทันใดนั้นเสียงคำรามทุ้มต่ำดังสะท้อนจนพื้นวิหารสั่นสะเทือนเงาดำหมาเริ่มแผ่ตัวออกจากรูปสลักเหมือนปีกสีดำขนาดยักษ์ย้ายกำแพงวิหารเต็มไปด้วยอักขระโบราณที่เรืองแสงแตกเป็นเสียงราวกับพันธนาการกำลังถูกทำลายเด็กๆทั้งหมดได้แต่ยืนตัวแข็งด้วยความหวาดกลัวก่อนที่เสียงหนึ่งจะแทรกเข้ามาในหัวของทุกคนเลือดของพวกเจ้าจะเป็นพันธนาการใหม่เงาดำหนาทึบที่ไหลออกมาจากรอยร้าวเริ่มแผ่คลุมทั่วทั้งวิหารกลืนกินแสงไฟฉายจนดับสนิทความมืดปกคลุมรอบตัวจนไม่เห็นแม้กระทั่งปลายนิ้วดวงตาสีแดงนับไม่ถ้วนค่อยๆปรากฏขึ้นกลางความมืดจ้องมองเด็กวัยรุ่นทั้งกลุ่มอย่างหิวกระหายเสียงกระซิบก้องสะท้อนในหัวเลือดของพวกเจ้าจะเป็นพันธนาการใหม่เลือกหนึ่งเพื่อกักขังข้าหรือทั้งหมดจะดับสิ้นเด็กหนุ่มคนหนึ่งทรุดลงร้องไห้น้ำตาไหลพรากฉันไม่อยากตายฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ เด็กอีกคนกรีดร้องมันไม่จริง นี่ต้องเป็นความฝัน แต่เสียงหัวเราะต่ำตอบกลับมาไม่ใช่ฝัน นี่คือการตื่น เงาดำเส้นหนึ่งพุ่งเข้าพันร่างของเด็กสาวเธอกรีดร้องสุดเสียงก่อนจะถูกยกขึ้นสูงร่างเธอสั่นกระตุกเหมือนถูกบีบวิญญาณออกมาดวงตาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิททันทีจากนั้นเธอก็ถูกโยนลงกระแทกพื้นอย่างแรงร่างยังหายใจอยู่ แต่ริมฝีปากสวดมนต์ด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของเธอ เด็กที่เหลือมองกันตาค้างรู้ทันทีว่าปีศาจกำลังเลือกแทน รูปสลักชายชรากลางวิหารแตกร้าวลึกขึ้นเรื่อยๆแสงสีแดงสว่างจ้าเสียงสวดมนต์จากร่างเด็กสาวดังกลบไปทั่วเงาดำยักษ์กลางวิหารเริ่มก้าวออกมาเต็มตัวร่างกายสูงตระหง่านจนแตะเพดานเสียงคำรามสะท้อนสั่นสะเทือนทั้งป่า หมาจรที่หายไปนานกลับปรากฏอีกครั้งแต่ครั้งนี้พวกมันไม่ใช่หมาธรรมดาดวงตาแดงฉานเขี้ยวยาวร่างกายบิดเบี้ยวเป็นสัตว์ปีศาจที่ค่อยๆล้อมวงรอบกลุ่มวัยรุ่นไว้ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งยังไม่สายเลือดของผู้ใดจะกลายเป็นผนึก หรือพวกเจ้าทั้งหมดจะถูกกลืนไปพร้อมกัน ChatGPT เซเด็กทุกคนยืนนิ่งตัวสั่นด้วยความกลัวไม่มีใครกล้าเอ่ยปากรับเงื่อนไขปีศาจเงาดำที่โอบล้อมอยู่เริ่มเคลื่อนตัวช้าๆเสียงหัวเราะทุ้มต่ำสะท้อนจากทุกทิศทางไม่มีใครยอมงั้นหรือ เช่นนั้นทั้งหมดจงเป็นของข้า ทันใดนั้นหมาจรปีศาจหลายสิบตัวกระโจนเข้ามาพร้อมกันเด็กหนุ่มคนหนึ่งถูกกัดเข้าที่ไหล่เลือดพุ่งกระเซ็นเขากรีดร้องสุดเสียงก่อนจะถูกลากถอยหายไปในความมืดโดยที่เพื่อนไม่มีใครช่วยได้เด็กคนอื่นๆวิ่งหนีไปคนละทิศละทางแต่ไม่ว่าพวกเขาจะวิ่งไปทางไหนกำแพงหินสูงทึบก็ปิดกั้นราวกับเขาวงกตไร้ทางออก เสียงคำรามมหึมาดังสะท้อนพันธนาการถูกทำลายแล้ว พลังทั้งหมดกลับคืนแก่ข้า รูปสลักชายชรากลางวิหารแตกกระจายเศษหินร่วงหล่นเกลื่อนพื้นเผยให้เห็นร่างจริงของสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใน ปีศาจโบราณรูปร่างสูงใหญ่มีกรงเล็บแหลมยาวใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยวดวงตาแดงฉานหลายคู่ลุกวาวกลางความมืด เด็กสาวที่ถูกครอบงำค่อยๆลุกขึ้นยืนตัวแข็งเหมือนหุ่นดวงตาสีดำมืดสนิทเสียงสวดมนต์แปร่งๆไหลออกจากปากเธอเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจแต่ทุกพยางค์ทำให้บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้งยิ่งขึ้น แล้วเงาดำจากปีศาจก็เริ่มขยายตัวกลืนกินทุกสิ่งที่อยู่รอบๆพื้นหินแตกออกเป็นร่องลึกมองเห็นเพลิงสีดำที่เดือดพล่านอยู่เบื้องล่างราวกับโลกเบื้องใต้กำลังเปิดออกทีละน้อย เด็กวัยรุ่นที่เหลือต่างกรีดร้องวิ่งหนีสุดแรงแต่เสียงหัวเราะของปีศาจตามมาไม่ห่างไม่มีทางเลือกอีกต่อไป เจ้าทั้งหมดจะเป็นส่วนหนึ่งของพันธนาการใหม่ และในขณะที่ความมืดกำลังจะกลืนพวกเขาเสียงระฆังวัดจากด้านนอกก็ดังขึ้นก้องกังวาน ChatGPT เซเสียงระฆังดังก้อง ก้อง ก้องแผ่สะท้อนเข้าไปทั่ววิหารมืดทุกเงาดำที่กำลังจะพุ่งเข้าหาเด็กๆหยุดชะงักชั่วขณะราวกับบางสิ่งกำลังกดทับพลังชั่วร้ายให้หยุดนิ่งดวงตาสีแดงฉานที่นับไม่ถ้วนพลันดับวูบลงบางส่วนเสียงคำรามของปีศาจโบราณดังลั่นใครกล้าแทรกแซงพันธนาการของข้า จากทางประตูหินที่เคยปิดตายบัดนี้กลับมีแสงสว่างสีทองเจิดจ้าแทรกเข้ามาเผยให้เห็นเงาร่างหนึ่งเดินตรงเข้ามาช้าๆทุกก้าวที่เขาก้าวลงบนพื้นเงาดำรอบๆก็ดูจะถอยหนีไปเอง ชาวบ้านที่หายตัวไปก่อนหน้านี้หลายคนปรากฏตัวอยู่เบื้องหลังแต่ดวงตาของพวกเขาว่างเปล่าราวกับถูกควบคุมด้วยพลังบางอย่างทั้งหมดเดินตามร่างนั้นเข้ามาอย่างไร้สติ เมื่อร่างนั้นก้าวออกมาจากแสงเต็มๆเด็กๆทุกคนแทบล้มทั้งยืน มันคือพระรูปที่หายไปตั้งแต่วันแรกที่ให้อาหารหมาจรทว่าดวงตาของท่านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแววตานั้นเต็มไปด้วยความลี้ลับและพลังบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ พระรูปนั้นยกมือขึ้นพนมกลางอกแล้วเสียงระฆังก็ดังประสานขึ้นอีกครั้งคราวนี้กังวานหนักแน่นกว่าเดิมจนพื้นวิหารสั่นสะเทือนเงาดำรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยวเหมือนกำลังถูกเผาไหม้ด้วยแสงสีทอง ปีศาจโบราณคำรามลั่นเจ้า เจ้าไม่ควรอยู่รอดจากพันธนาการนั้น พระรูปนั้นกล่าวด้วยเสียงเย็นช้าๆแต่ก้องกังวาน ตราบใดที่ยังมีเสียงระฆังแห่งวัดความมืดมิดย่อมไม่อาจกลืนกินทุกสิ่งได้ เด็กๆที่กำลังสิ้นหวังกลับรู้สึกถึงประกายแห่งความหวังขึ้นมาเล็กน้อยแต่ก็ยังไม่แน่ใจ เพราะแม้แสงทองจะทำให้เงาดำอ่อนแรงลงแต่ร่างปีศาจกลับยังไม่ถูกทำลายเพียงแค่ถอยหนีไปอย่างโกรธเกรี้ยวพร้อมคำรามก้องนี่ยังไม่จบ เสียงคำรามของปีศาจโบราณสะท้อนก้องไปทั่ววิหารมืดเสียงสถานของมันทำให้กำแพงหินสั่นสะเทือนราวกับทุกสิ่งกำลังจะพังทลายเด็กวัยรุ่นที่เหลืออยู่ต่างร้องไห้ด้วยความสิ้นหวังแต่สายตาของพวกเขาก็จับจ้องไปยังพระรูปนั้นผู้ที่เคยหายตัวไปและบัดนี้กลับมาในร่างที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจลึกลับ พระรูปนั้นยืนอยู่ท่ามกลางแสงสีทองที่ส่องออกมาจากร่างกายเสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้งกังวานก้องจนเงาดำของปีศาจค่อยๆเสื่อมสลายไปบางส่วนทว่ามันยังคงยืนหยัดอยู่ได้กรงเล็บยักย้ายยาวนับศอกฟาดฟันอากาศเสียงหวีดแหลมดังขึ้นราวกับวิญญาณนับพันกำลังกรีดร้อง เจ้าจะไม่สามารถหยุดข้าได้อีกแล้ว ปีศาจคำรามเสียงของมันก้องสะท้อนราวกับฟ้าผ่า พระรูปนั้นก้าวไปข้างหน้าช้าๆทุกย่างก้าวดังก้องราวกับทิ่มแทงลงไปในหัวใจของปีศาจตราบใดที่ยังมีมนุษย์ที่ยึดมั่นในศรัทธาความมืดของเจ้าไม่มีวันครอบงำได้ท่านกล่าวด้วยเสียงสงบนิ่งแต่ทรงพลัง เด็กๆที่กำลังสิ้นหวังค่อยๆรู้สึกถึงความอบอุ่นและพลังใจบางอย่างพวกเขาพนมมือขึ้นโดยไม่รู้ตัวราวกับจิตวิญญาณถูกดึงเข้าสู่การสวดมนต์โดยไม่ตั้งใจคำสวดโบราณดังผสานออกมาจากปากพวกเขาทีละคนๆทั้งที่ไม่มีใครรู้ภาษานั้นแต่เสียงก็เปล่งออกมาอย่างพร้อมเพรียง ปีศาจโบราณกรีดร้องเสียงคำรามดังจนพื้นดินสั่นสะเทือนไม่ อย่าปลุกพันธนาการนั้นขึ้นมาอีก มันเหวี่ยงเงาดำใส่พระและเด็กๆอย่างบ้าคลั่งแต่แสงทองที่ออกมาจากการสวดมนต์กลับผลักเงาดำให้สลายไปทีละชั้น พระรูปนั้นยกมือขึ้นท่ามกลางแสงสว่างที่ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆรอบตัวของท่านปรากฏเป็นวงกลมอักขระโบราณที่ส่องสว่างราวกับเปลวเพลิงแห่งสวรรค์ถึงเวลาที่เจ้าต้องกลับไปยังที่ของเจ้าเสียงของพระดังสะท้อนทุกซอกมุมในวิหาร ปีศาจคำรามสุดเสียงเงาดำของมันแผ่ขยายไปทั่วหวังจะกลืนกินทุกสิ่งให้สิ้นซากแต่แล้วหมาจรปีศาจที่เคยเป็นบริวารของมันกลับหอนเสียงดังลั่นและร่างของพวกมันก็ค่อยๆเปลี่ยนกลับเป็นหมาธรรมดาพวกมันหมอบลงแทบเท้าพระราวกับถูกปลดปล่อยจากคำสาปไม่ พันธนาการของข้าจะไม่ถูกสร้างใหม่ ปีศาจกรีดร้องแต่ไม่อาจขัดขืนได้อีก เสียงระฆังดังขึ้นครั้งสุดท้ายก้องกังวานจนทุกสรรพสิ่งหยุดนิ่งแสงทองจากพระและเสียงสวดมนต์ของเด็กๆหลอมรวมเข้ากันกลายเป็นสายฟ้าแห่งความศรัทธาที่ฟาดลงกลางอกปีศาจมันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดร่างยักษ์ย้ายถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆก่อนจะถูกดูดกลับลงไปในรอยแยกสีดำใต้พื้นวิหาร ทุกอย่างเงียบลงทันทีเงาดำหายไปกำแพงหินที่ปิดล้อมก็แตกสลายเปิดเผยทางออกสู่สวนวัดยามค่ำคืนเด็กๆทรุดลงกับพื้นหายใจหอบแรงด้วยความเหนื่อยล้าน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัวพวกเขายังมีชีวิตรอด พระรูปนั้นหันมามองเด็กๆ ดวงตากลับเปี่ยมไปด้วยความเมตตาพวกเจ้าคือผู้สืบทอดพันธนาการใหม่ จงจำไว้ว่าความศรัทธาไม่เคยสูญหายไปแม้ในความมืดมิดที่สุด หลังจากนั้นท่านก็ค่อยๆก้าวถอยหลังเข้าสู่เงามืดแสงสีทองห่อหุ้มร่างไว้ก่อนที่พระรูปนั้นจะหายไปอย่างไร้ร่องรอยทิ้งไว้เพียงเสียงระฆังแผ่วเบาที่ค่อยๆจางหาย เด็กๆกอดกันร้องไห้พวกเขารู้ดีว่าเหตุการณ์ทั้งหมดไม่ใช่ฝันทุกสิ่งที่เผชิญคือเรื่องจริง และจากนี้ไปพวกเขาจะต้องเก็บความลับนี้ไว้ไม่ให้ใครรู้ว่าภายในสวนวัดแห่งนี้มีพันธนาการชั่วร้ายที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นใหม่อีกครั้ง เช้าวันถัดมาชาวบ้านเดินเข้ามาทำบุญที่วัดทุกอย่างดูสงบสุขเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหมาจรที่เคยหายไปกลับมาวิ่งเล่นตามลานวัดเหมือนเดิม แต่ในดวงตาของพวกมันยังคงมีแววบางอย่างที่บอกว่า พวกมันรู้ความจริงทั้งหมด และใต้รากไม้ใหญ่หลังวิหารเศษหินจากรูปสลักที่แตกสลายถูกฝังไว้เงียบๆไม่มีใครกล้าแตะต้องมันนอนนิ่งอยู่ใต้ดินราวกับกำลังรอคอยวันที่พันธนาการอ่อนแรงอีกครั้ง